อีสานน่าลุ้นเป็นอย่างมากเพราะว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ช่วงหัวค่ำเนี่ยนะครับจะมีพายุเข้ามาขึ้นฝั่งทางเวียดนามแล้วช่วงกลางดึกวันที่ ยี่สิบแปด นั้นก็จะเข้ามาที่อีสานแบบเต็มๆหลายพื้นที่ทั้งอีสานตอนบนตอนกลางและตอนล่างถ้ามาเจาะทีละจังหวัดเนี่ยนะครับไล่ตั้งแต่บึงกาฬกันเลยทีเดียวครับบึงกาฬนครพนมสกลนครกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามยโสธรอำนาจเจริญร้อยเอ็ดสุรินทร์ศรีสะเกษและก็อุบลราชธานีนั่นเองนะครับซึ่งพายุลูกนี้นะครับในช่วงเช้าๆของวันที่ ยี่สิบเก้า ก็จะเห็นว่ามันจะเคลื่อนตัวขึ้นบนไปอีกนิดหนึ่งนะครับแน่นอนนะครับว่าช่วงนี้หางพายุมันจะหลุดมาเรื่อยๆนะครับมันจะหลุดมาเรื่อยๆกินพื้นที่เป็นบริเวณกว้างทำให้ภาคอีสานนั้นได้รับแบบหลายจังหวัดกันเลยทีเดียวนะครับเหมือนที่ผ่านๆมาหางพายุจะหลุดมานะครับหลุดมาทำให้อีสานน่าจะโดนทั้งภาคกันได้เลยทีเดียวนั่นเองนะครับถือว่ามีลุ้นมากสำหรับคืนวันที่ ยี่สิบแปด และก็ช่วงกลางวันวันที่ ยี่สิบเก้า นั่นเองนะครับทีนี้ถ้าไปดูโมเดลกันต่อเนี่ยนะครับมันจะเคลื่อนตัวไปทางตอนบนของไทยนะครับจะเห็นว่ามันจะผ่านทางบึงกาฬนครพนมเนี่ยนะครับจะเป็นการตกนานตกแช่จะข้ามมาทางหนองคายอุดรธานีสกลนครจังหวัดเลยหนองบัวลำพูแถบนี้ก็จะโดนหนักและสุดท้ายเนี่ยนะครับจะไปลงที่ภาคเหนือภาคเหนือนั้นก็เตรียมรับกันต่อได้เลยนั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะเคลื่อนไปที่ตอนบนของไทยไปสิ้นสุดที่ภาคเหนือของไทยนั่นเองนะครับมันจะสลายตัวที่ภาคเหนือทำให้เชียงใหม่เนี่ยนะครับแม่ฮ่องสอนลำปางพะเยาน่านนะครับเชียงรายแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยจังหวัดตากแล้วก็ลำพูนแถบนี้ของภาคเหนือโดนทั้งหมดกันเลยทีเดียวครับแต่อย่างไรนั้นก็ต้องมาติดตามการอัปเดตใกล้ๆวันอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแม่นยำเพื่อความถูกต้องนั่นเองครับ
จุ๊ดจู๋พยากรณ์รวดเร็ว กระชับ ฉับไว จริงใจ ไม่หลอกลวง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 
ต่อจากนี้เราจะพาทุกท่านมาเจาะลึกทีละจังหวัดไล่ต่อเนื่องกันถึงสี่วันซึ่งข้อมูลต่อจากนี้พบชัดเจนมากเลยครับว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะเริ่มมีฝนตกหนักมากขึ้นเรื่อยๆอีกเลยนะครับและจุดที่หนักสุดนั้นก็คือจะอยู่ที่ภาคอีสานภาคกลางและภาคเหนือตอนล่างนะครับมาดูกันเลยอย่างวันนี้เริ่มหนักกันจริงๆก็คือช่วงบ่ายสามนั่นเองครับบ่ายสามจุดหนักสุดของอีสานก็คือจะอยู่ที่บุรีรัมย์รวมถึงสุรินทร์ยโสธรร้อยเอ็ดและก็อุบลราชธานีส่วนจังหวัดข้างเคียงนั้นก็ตกเล็กน้อยถึงปานกลางก็คือทางศรีสะเกษนะครับโปรยปลายโคราชชัยภูมิขอนแก่นสารคามอำนาจเจริญมุกดาหารกาฬสินธุ์หนองบัวลำพูแถบนี้มีฝนโปรยปลายอยู่พอสมควรส่วนทางภาคเหนือนะครับโปรยปลายหลายจังหวัดแต่ว่าจุดที่หนักสุดของภาคเหนือจะอยู่ที่สุโขทัยอุตรดิตถ์ส่วนภาคตะวันออกหนักสุดจะอยู่ที่นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราแล้วทางภาคตะวันตกนั้นนะครับหนักสุดจะอยู่ที่กาญจนบุรีนั่นเองครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของวันนี้ในช่วงบ่ายสามแล้วถ้าไปดูช่วงเย็นนั้นจะเริ่มหนักมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะทางภาคอีสานเองกระจายตัวกันมากขึ้นประมาณสัก สิบแปดนาฬิกาวันนี้เนี่ยนะครับหกโมงเย็นจุดหนักสุดของหกโมงเย็นทางภาคอีสานจะอยู่ทางอุบลราชธานี รวมถึงร้อยเอ็ดแล้วก็ยโสธรนะครับแล้วก็ยังมีมุกดาหารตอนล่างกันอีกด้วยส่วนจังหวัดอื่นๆก็ยังมีโปรยปลายพอสมควรไล่ตั้งแต่สกลนครนะครับอุดรธานีขอนแก่นสารคามโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษชัยภูมิแถบนี้ก็มีโปรยปลายพอสมควรนะครับส่วนภาคเหนือจะอยู่ที่พิษณุโลกนะครับรวมถึงสุโขทัยกับจังหวัดตากแต่ว่าทางแม่ฮ่องสอนก็ยังมีโปรยปลายนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนแถบนี้ก็มีโปรยปลายอยู่บ้างลำปางก็มีเล็กน้อยและถ้ามาดูที่ภาคกลางหนักสุดจะอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับแล้วก็นครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีข้ามมาที่ภาคตะวันออกก็คือทางปราจีนบุรีรวมถึงจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดและถ้าไปดูที่ฝั่งตะวันตกหนักสุดยังคงเป็นที่กาญจนบุรีอยู่เหมือนเดิมนั่นเองครับและถ้าไปดูช่วงหัวค่ำของวันนี้เนี่ยนะครับประมาณสักหนึ่งทุ่มสองทุ่มไปจนถึงสามทุ่มทางภาคอีสานยังมีหนักกว่าที่อื่นเหมือนเดิมเลยนะครับอย่างที่บอกไว้นะครับว่าช่วง สี่ห้า วันต่อจากนี้เนี่ยนะครับอีสานถือว่าเป็นอันดับที่หนึ่งที่จะได้ฝนมากที่สุดกันเลยทีเดียวรองลงมาก็จะอยู่ที่ภาคกลางนะครับภาคกลางเป็นอันดับที่สองและสุดท้ายภาคเหนือตอนล่างจะกลายเป็นอันดับที่สามที่จะได้ฝนมากที่สุดในช่วง สี่ห้า วันต่อจากนี้นั่นเองครับในช่วงวันนี้เนี่ยนะครับประมาณสักสามทุ่มหนักสุดของทางภาคอีสานเนี่ยนะครับจะอยู่ทางนครพนมอุดรธานีสารคามนะครับร้อยเอ็ดอุบลราชธานีลงมาที่ศรีสะเกษก็มีบางส่วนเหมือนกันรองลงมานะครับก็คือทางสุรินทร์ยโสธรอำนาจเจริญมุกดาหารสกลนครบึงกาฬแถบนี้คือพื้นที่รองลงมาในช่วงประมาณสักสองทุ่มถึงสามทุ่มนั่นเองครับและถ้าไปดูที่ภาคเหนือจุดหนักสุดจะอยู่ที่แม่ฮ่องสอนตอนล่างนะครับเชียงใหม่ตอนล่างแล้วก็จังหวัดตากตอนบนแล้วก็รวมถึงทางอุตรดิตถ์นิดนึงด้วยนะครับอุตรดิตถ์พิษณุโลกก็มีโปรยปลายจังหวัดน่านก็จะเป็นจังหวัดน่านตอนบนนะครับก็มีโปรยปลายอยู่บ้างเหมือนกันส่วนภาคกลางนั้นส่วนใหญ่ก็โปรยปลายเล็กน้อยแต่ว่าฝั่งตะวันตกก็คือกาญจนบุรีนะครับกับอุทัยธานีน่าลุ้นกันพอสมควรกันเลยทีเดียวครับต่อไปไปดูช่วงกลางดึกของค่ำคืนนี้นะครับช่วงประมาณสักสี่ทุ่มห้าทุ่มไปจนถึงเที่ยงคืนเนี่ยนะครับยังมีฝนตกอยู่ภาคอีสานอีกเช่นเคยเลยนะครับก็คือทางบึงกาฬนะครับนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญแล้วก็อุบลราชธานีสาเหตุนั้นก็เพราะว่าตัวพายุมันเคลื่อนตัวมาแถวนี้นะครับแถวแถวเกาะไหหลำเนาะหางพายุมันจะขยับมาแบบนี้นะครับมันจะหลุดลงมาบ้างนะครับเป็นยอมๆหลุดมาบ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะครับทำให้ช่วงนี้เนี่ยแหละนะครับทำให้ทางภาคอีสานตอนบนแล้วก็อีสานตอนล่างมาทางอำนาจเจริญกับอุดรเนี่ยนะครับอุบลราชธานีศรีสะเกษแถบนี้ก็จะมีฝนโปรยปลายพอสมควรกันเลยทีเดียวนะครับและช่วงกลางดึกเนี่ยนะครับประมาณสักเที่ยงคืนภาคเหนือก็เริ่มจะมีแล้วนะครับทางเชียงรายนะครับน่านแล้วก็มีเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนรวมถึงจังหวัดตากแล้วก็กาญจนบุรีส่วนราชบุรีกับเพชรบุรีก็มีอยู่บ้างนะครับโปรยปลายจังหวัดตราดจันทบุรีก็มีโปรยปลายเล็กน้อยต่อจากนั้นนะครับค่ำคืนนี้ในช่วงประมาณสักตีหนึ่งตีสองตีสามก็ยังมีอยู่ที่เดิมนั่นแหละนะครับโดยเฉพาะทางภาคอีสานอิทธิพลเพราะว่ามันมาจากตัวพายุนะครับตัวพายุอย่างที่บอกไว้เมื่อกี้เลยนะครับทำให้ตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้าเนี่ยนะครับยังมีฝนอยู่แถวบึงกาฬนะครับนครพนมสกลนครและก็มุกดาหารสี่จังหวัดนี้จะมีอยู่เล็กน้อยโปรยปลายแต่หนักสุดจะเป็นทางอำนาจเจริญนะครับประมาณสักตีสี่ตีห้าแล้วก็อุบลนะครับก็จะมีอยู่บ้างนะครับโดยเฉพาะบริเวณที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านส่วนทางภาคอื่นๆอย่างภาคเหนือเนี่ยนะครับหนักสุดจะอยู่ทางแม่ฮ่องสอนกับเชียงใหม่นะครับแล้วก็จังหวัดตากพอสมควร แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือทางฝั่งตะวันตกเนาะได้แก่ทางกาญจนบุรีราชบุรีแล้วก็เพชรบุรีรวมถึงภาคตะวันออกก็จะมีทางจันทบุรีตราดนะครับส่วนใหญ่จะตกแถวๆตามเกาะต่างๆนั่นเองครับอันนี้คือเช้าวันพรุ่งนี้ประมาณสักตีห้าต่อจากนั้นเนี่ยนะครับวันพรุ่งนี้ประมาณหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงนะครับก็จะเห็นว่าฝนยังลดลงนะครับฝนลดลงทุกภาคแต่ว่าจะมีลุ้นอยู่แถวจังหวัดตราดกับจันทบุรีนะครับอาจจะมีโปรยปลายอยู่บ้างนะครับช่วงเช้าเช้าแต่ว่าช่วงบ่ายนั้นจะเริ่มหนักขึ้นอย่างชัดเจนนะครับบ่ายโมงเห็นไหมครับว่าทางจันทบุรีตราดเนี่ยนะครับเริ่มมีฝนอย่างชัดเจนนะครับแล้วทางภาคอีสานเองก็เหมือนกันภาคอีสานเริ่มมีฝนชัดเจนตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับบ่ายโมงที่มุกดาหารนะครับอำนาจเจริญมหาสารคามส่วนทางภาคเหนือก็คือทางสุโขทัยกับพิษณุโลกนะครับรองลงมาก็จะเป็นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนแล้วก็จังหวัดตากนั่นเองครับแต่ว่าเริ่มจะมีฝนมากจริงๆจะเป็นช่วงบ่ายสองบ่ายสามเป็นต้นไปนะครับวันพรุ่งนี้หนักสุดก็จะเป็นประมาณสี่โมงเย็นนะครับพรุ่งนี้สี่โมงเย็นถือว่าหนักขึ้นหนักกว่าวันนี้ด้วยซ้ำนะครับสี่โมงเย็นวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับอีสานตอนล่างหนักสุดจะอยู่ที่สุรินทร์นะครับศรีสะเกษอุบลแม้กระทั่งบุรีรัมย์ตอนบนเองก็ถือว่าได้พอสมควรนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับจะขึ้นไปทางร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญมุกดาหารกาฬสินธุ์สารคามรวมถึงหนองบัวลำพูอุดรธานีแล้วก็หนองคายนะครับแถบนี้จะได้รับน้ำพอสมควรในช่วงเย็นวันพรุ่งนี้นะครับสี่โมงเย็นถือว่าหนักที่สุดของทางภาคอีสานกันเลยทีเดียวส่วนจังหวัดอื่นๆก็รองลงมานะครับได้แก่ทางขอนแก่นนะครับชัยภูมิโคราชรวมถึงสกลนครนครพนมแล้วก็บึงกาฬมีฝนโปรยปลายจังหวัดเลยก็มีเหมือนกันโปรยปลายพอสมควรกันเลยทีเดียวครับแล้วถ้าไปดูทางภาคเหนือภาคเหนือจุดหนักสุดจะอยู่ที่อุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับแพร่ลำปางแล้วก็เชียงใหม่ตอนบนส่วนทางแม่ฮ่องสอนก็จะรองลงมาเนาะพะเยาน่านก็รองลงมานะครับสุโขทัยจะเน้นที่ตอนบนนะครับกำแพงเพชรก็มีอยู่บ้างจังหวัดตากก็มีอยู่เล็กน้อยต่อไปมาดูภาคกลางนะครับได้แก่ทางพิจิตรนะครับเพชรบูรณ์นี่ถือว่าหนักสุดของภาคกลางแล้วส่วนใหญ่จะเป็นภาคกลางตอนบนเนาะที่จะได้น้ำในช่วงเย็นวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับและถ้ามาดูนะครับที่ภาคตะวันออกนั้นจะอยู่ที่จังหวัดตราดกับจันทบุรีนั่นเองครับต่อไปไปดูช่วงหัวค่ำกันบ้างนะครับห้าโมงเย็นหกโมงเย็นไปจนถึงประมาณสักหนึ่งทุ่มเนี่ยนะครับฝนจะลดลงนะช่วงประมาณสักหนึ่งทุ่มฝนจะลดลงแต่ว่าก็ยังมีโปรยปลายหลายพื้นที่กันเลยนะครับทุกท่านยังเห็นเนาะทางภาคอีสานเองตอนล่างก็มีโปรยปลายตอนบนก็โปรยปลายภาคกลางภาคเหนือก็มีโปรยปลายกันทุกภาคกันเลยทีเดียวนะครับเล็กๆน้อยๆประมาณสักหนึ่งทุ่มวันพรุ่งนี้ต่อไปเนี่ยนะครับประมาณสักช่วงดึกๆขึ้นอีกนิดนึงนะครับช่วงประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มจะเห็นว่าทางภาคอีสานตอนบนเริ่มมีฝนหนักมากขึ้นนะครับฝนหนักมากขึ้นโดยเฉพาะประมาณสักเที่ยงคืนวันพรุ่งนี้นะครับเที่ยงคืนวันพรุ่งนี้ที่บึงกาฬหนองคายอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารรวมถึงอำนาจเจริญนะครับแล้วก็ทางอุบลราชธานีตอนบนก็มีอยู่บ้างนะครับเล็กน้อยเหมือนกันส่วนทางฝั่งตะวันตกเนี่ยนะครับจะมีทางกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีนะครับภาคใต้ก็จะเริ่มมีแล้วนะครับค่ำคืนของวันพฤหัสนะครับภาคใต้เตรียมรับกันด้วยแล้วภาคตะวันออกก็คือทางจันทบุรีตราดนะครับระยองก็มีโปรยปลายอยู่บ้างเหมือนกันหลังจากนั้นเนี่ยนะครับค่ำคืนวันพรุ่งนี้ประมาณสักตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งตีสองตีสาม ตามโมเดลแล้วนั้นนะครับฝนจะลดลงนะครับฝนจะลดลงที่จะมีเพิ่มขึ้นนั้นส่วนใหญ่จะเป็นตอนบนกันมากกว่านะครับอย่างประมาณสักตีสามเนี่ยนะครับก็คือจะมีทางบึงกาฬนครพนมสกลนครหนองคายแล้วก็อุดรธานีนั่นเองครับส่วนฝั่งตะวันตกก็คือทางกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ลงไปข้างล่างนะครับภาคใต้ก็จะได้รับกันในช่วงของค่ำคืนวันพฤหัสนั่นเองครับหลังจากนั้นช่วงเช้านะครับช่วงเช้าของวันศุกร์ที่ยี่สิบหกเนี่ยนะครับฝนก็จะลดลงนะภาคเหนือภาคกลางก็ลดลงนะครับภาคอีสานก็ลดลงเหมือนกันนะครับช่วงเช้าๆถือว่าอากาศปลอดโปร่งพอสมควรแต่ว่าช่วงเที่ยงเนี่ยสิครับจะเริ่มกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับเมฆครึ้มทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะครับทุกภาควันที่ยี่สิบหกถือว่าเป็นวันที่ได้น้ำมากที่สุดกันเลยทีเดียวนะครับวันที่ยี่สิบหกที่จะมาถึงนี้วันศุกร์เนี่ยนะครับช่วงบ่ายถือว่าหนักหน่วงที่สุดแล้วเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงนะครับบ่ายสองไปจนถึงบ่ายสามเห็นภาพชัดเจนนะครับกลายเป็นพื้นที่สีแดงโดยเฉพาะทางภาคกลางนะครับภาคกลางจะหนักสุดเนี่ยนะครับก็คือทางกำแพงเพชรนะครับพิจิตรนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองนะครับสุพรรณอยุธยาลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีแถบนี้โดนหมดกันเลยทีเดียวนะครับทีนี้ถ้ามาดูทางภาคอีสานช่วงบ่ายสามเนี่ยนะครับถือว่าไม่ได้หนักมากมายนะที่จะมีก็คือทางหนองบัวลำพูขอนแก่นชัยภูมิสารคามบุรีรัมย์นะครับแต่ว่ามันจะหนักจริงๆก็คือตอนเย็นนะวันศุกร์ตอนเย็นทั้งอีสานทั้งตอนกลางตอนล่างได้หมดกันเลยทีเดียวครับแต่ว่าตอนบ่ายสามยังถือว่าได้อยู่ประมาณ สี่ห้า จังหวัดตามนี้นะครับรองลงมานะครับก็จะเป็นทางมุกดาหารนั่นเองครับทีนี้ถ้ามาดูที่ภาคตะวันออกนะครับภาคตะวันออกจะเริ่มหนักที่นครนายกปราจีนฉะเชิงเทราสระแก้วระยองจันทบุรีและถ้าไปดูที่ภาคเหนือหนักสุดจะอยู่ที่ลำพูนนะครับสุโขทัยตากรองลงมาก็จะเป็นทางเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนแล้วก็พิษณุโลกอุตรดิตถ์น่านแพร่ลำปางแถบนี้ก็มีโปรยปลายอยู่บ้างเหมือนกันนั่นเองครับและถ้าหากไปดูช่วงเย็นๆเนี่ยนะครับสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นไปจนถึงหกโมงเย็นจะเห็นว่ามันโปรยปลายโดยเฉพาะทางภาคอีสานเนี่ยนะครับครอบคลุมเกือบจะทั้งภาคกันเลยทีเดียวกลายเป็นพื้นที่สีส้มไล่ตั้งแต่สกลนครนะครับกาฬสินธุ์สารคามขอนแก่นชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษครอบคลุมถึง แปดเก้า จังหวัดนอกจากนี้อุบลราชธานีก็ยังมีนะครับร้อยเอ็ดยโสธรนะครับก็จะเป็นพื้นที่รองลงมารวมถึงทางหนองบัวลำพูอุดรธานีจังหวัดเลยและก็หนองคายนั่นเองนะครับและถ้ามาดูที่ภาคเหนือนั้นจุดหนักสุดจะอยู่ที่พิษณุโลกนะครับพิษณุโลกสุโขทัยรองลงมาก็จะเป็นจังหวัดตากแพร่อุตรดิตถ์ลำพูนลำปางเชียงใหม่แล้วก็แม่ฮ่องสอนส่วนทางภาคกลางหนักสุดจะอยู่ที่กำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์นะครับรวมถึงสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีนะครับแถบนี้ส่วนภาคตะวันออกนะครับภาคตะวันออกหนักสุดจะอยู่ที่ปราจีนฉะเชิงเทราชลบุรีแล้วก็ระยองครับต่อไปนะครับไปดูช่วงหัวค่ำของวันศุกร์กันบ้างนะครับช่วงหัวค่ำนั้นประมาณสักหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มนะครับภาคอีสานยังตกกันอย่างต่อเนื่องไล่ตั้งแต่นู่นเลยนะครับบนสุดก็คือหนองคายนะครับบึงกาฬจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานี ลงมาทางขอนแก่นสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรสุรินทร์บุรีรัมย์ตอนบนศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษอุบลราชธานีแล้วก็โคราชตอนบนถือว่าได้กันหมดกันเลยทีเดียวนะครับอีสานตอนกลางตอนล่างตอนบนได้กันครอบคลุมกันทั้งหมดในช่วงของวันศุกร์นั่นเองนะครับและถ้าไปดูที่ภาคเหนือนะครับภาคเหนือวันศุกร์ประมาณสามทุ่มเนี่ยนะครับกระจายโปรยปลายทุกจังหวัดโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงรายนะครับลำปางแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกเชียงใหม่นะครับรวมถึงจังหวัดน่านและก็สุโขทัยกันอีกด้วยลงมาที่ภาคกลางหนักสุดจะอยู่ที่กำแพงเพชรเพชรบูรณ์แล้วก็พิจิตรนั่นเองและถ้าไปดูกันต่อในช่วงกลางดึกเนี่ยนะครับสี่ทุ่มห้าทุ่มเนี่ยนะครับจนถึงเที่ยงคืนยังเห็นภาพชัดเจนนะครับว่าทางอีสานยังได้ฝนอยู่อย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวเห็นไหมครับวันที่ ยี่สิบหก ช่วงกลางวันก็ได้ช่วงเย็นก็ได้กลางคืนก็ยังได้อย่างต่อเนื่องจนถึงเที่ยงคืนเนี่ยนะครับภาคอีสานยังมีอยู่ที่หนองคายนะครับบึงกาฬสกลนครอุดรธานีกาฬสินธุ์มุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีได้กันหมดเลยทีเดียวรองลงมาก็จะเป็นทางศรีสะเกษสุรินทร์ร้อยเอ็ดสารคามนะครับขอนแก่นหนองบัวลำพูจังหวัดเลยชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์ก็มีโปรยปลายเล็กน้อยและถ้าไปดูที่ภาคเหนือนั้นหนักสุดจะอยู่ที่เชียงรายนะครับลำปางแล้วก็แพร่รองลงมาก็จะเป็นทางพิษณุโลกอุตรดิตถ์น่านนะครับเชียงใหม่ก็มีบ้างนะครับสุโขทัยนะครับก็มีโปรยปลายอยู่บ้างภาคเหนือก็จะมีแค่ทางพิจิตรนะครับเพชรบูรณ์แล้วก็กำแพงเพชรจากนั้นเนี่ยนะครับค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบหก นะครับประมาณสักตีหนึ่งตีสองตีสามก็จะเห็นว่าทางภาคอีสานก็ลดลงแล้วนะครับจนกระทั่งช่วงเช้าเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับหกโมงเช้าเนาะก็ถือว่าฟ้าปลอดโปร่งแล้วนะครับแปดโมงเก้าโมงถือว่าตกปรอยๆแค่ไม่กี่พื้นที่เท่านั้นแต่ว่าที่น่าลุ้นกันจริงๆนั้นจะเป็นช่วงบ่ายกันมากกว่านะครับช่วงบ่ายเนาะเพราะว่าฤดูฝนมักจะมาช่วงบ่ายช่วงค่ำกันมากกว่านั่นเองครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับวันเสาร์ประมาณสักบ่ายสองจะเห็นว่าภาคตะวันออกนะครับไล่ตั้งแต่จังหวัดตราดจันทบุรีระยองชลบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วปราจีนนะครับแถบนี้ถือว่ากลายเป็นพื้นที่สีส้มได้ฝนกันพอสมควรที่ภาคอีสานนั้นหนักสุดจะอยู่ที่โคราชบุรีรัมย์และก็ชัยภูมินะครับภาคกลางหนักสุดจะอยู่ที่กำแพงเพชร อุทัยธานีลพบุรีนะครับแล้วก็ภาคเหนือหนักสุดจะอยู่ทางจังหวัดตากนะครับเชียงใหม่ตอนล่างแล้วก็แม่ฮ่องสอนตอนล่างจากนั้นเองเนี่ยนะครับช่วงเย็นๆประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ดเนาะช่วงเย็นๆจะเห็นว่าฝนโปรยปลายโอ้โหหนักมากกันเลยทีเดียวนะครับทั้งอีสานตอนกลางเนี่ยนะครับแล้วก็ภาคกลางกันด้วยนะครับอีสานตอนกลางตอนล่างได้หมดเลยนะครับไล่ตั้งแต่นี่เลยครับชัยภูมินะครับก็ได้นะสารคามร้อยเอ็ดลงมาทางโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษเนี่ยนะครับได้กันแบบว่าหลายจังหวัดกันเลยทีเดียวสำหรับทางภาคอีสานท่านใดที่กำลังรอฝนกำลังรอน้ำรอบนี้ได้แน่นอนนะครับ สามสี่ วันห้าวันต่อจากนี้เนี่ยนะครับตกอย่างต่อเนื่องส่วนภาคกลางนะครับก็คือทางกำแพงเพชรพิจิตรนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีนะครับแล้วก็เพชรบูรณ์อันนี้ได้กันหนักหน่วงกันเลยทีเดียวครับต่อจากนั้นเนี่ยนะครับช่วงดึกๆนิดนึงของคืนวันเสาร์เนาะประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับฝนจะลดลงนิดนึงแล้วนะครับฝนลดลงอยู่บ้างแต่ว่าที่จะมีกันเยอะกันหน่อยก็คือช่วงประมาณสักตีหนึ่งนะครับที่ภาคเหนือคือเชียงรายนะครับพะเยาน่านลำปางแพร่อุตรดิตถ์แถบนี้นะครับของทางภาคเหนือส่วนอีสานหนักสุดจะอยู่ที่จังหวัดเลยหนองคายอุดรธานีหนองบัวลำพูนะครับอันนี้ประมาณสักตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งของคืนวันเสาร์และถ้าไปดูวันที่ ยี่สิบแปดนั้นนะครับวันที่ ยี่สิบแปด เดี๋ยวแอดมินจะพาทุกท่าน มาดูตัวโมเดลที่แบบว่าลุ้นกับโมเดลของ จี เอฟ เอส นะครับว่ามันจะมาตามโมเดลของ จี เอฟ เอส ได้หรือไม่นั่นเองนะครับตามโมเดลของ จี เอฟ เอส วันที่ ยี่สิบแปด เนี่ยนะครับตัวพายุมันจะเคลื่อนตัวมาแล้วนะครับขึ้นฝั่งขึ้นมาอย่างนี้นะครับทิศทางของมันมันจะไปแบบนี้เนี่ยนะครับขึ้นสุดท้ายที่ภาคเหนือมันจะไปสลายตัวที่นั่นแต่ว่าก็ไม่แน่นะครับว่ามันจะมาตามแบบนี้ทิศทางนี้หรือไม่นะครับใกล้ๆวันเราจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมได้รับฟังกันอีกครั้งแต่ว่าถ้าให้ดูแบบคร่าวๆนะครับถ้าให้อธิบายแบบคร่าวๆเพราะว่าพอดูเป็นแนวทางเนาะเดี๋ยวแอดมินจะอธิบายให้ดูทีละจังหวัดกันเลยนะครับทีละเวลาไล่ไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ไปจนถึงมันสลายตัววันที่ สามสิบ นะครับมาดูกันเนาะเดี๋ยวแอดมินจะอธิบายแบบละเอียดกันเลยแล้วกันนะครับเผื่อว่าท่านใดจะได้ดูเป็นแนวทางนั่นเองครับมาดูกันเลยนะครับวันที่ ยี่สิบแปด ประมาณ สามทุ่มเนี่ยนะครับจะมีหางพายุเข้ามาไทยแล้วแหละนะครับเริ่มจะมีมาบ้างแล้วจนกระทั่งประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยนะครับขึ้นมาฝั่งแล้วนะครับขึ้นฝั่งมาแบบเต็มๆแล้วหางพายุก็จะมาโดนที่บึงกาฬนะครับนครพนมสกลนครอุดรธานีหนองคายกาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญรวมถึงอุบลราชธานีศรีสะเกษแล้วก็สุรินทร์นะครับแถบนี้หางพายุมาถึงแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าพายุมันมาตามโมเดลนี้จริงๆหางพายุจะหลุดมาเรื่อยๆแล้วจะโดนหนักหน่วงกันแน่นอนนอกจากนี้เนี่ยนะครับภาคตะวันออกได้แก่ทางจันทบุรีตราดระยองเนี่ยนะครับต้องเตรียมรับกันให้ดีและภาคใต้ก็จะโดนทั้งภาคกันเลยนะครับถ้าเกิดว่ามันมาตามโมเดลนี้จริงๆเพราะว่าทุกครั้งที่พายุมาแบบนี้เนี่ยนะครับมันจะดึงความชื้นนะครับมาจากทะเลทั้งฝั่งอันดามันนะครับทั้งฝั่งอันดามันแล้วก็อ่าวไทยมาแบบเต็มๆแน่นอนนะครับดังนั้นฝั่งรับมรสุมเนี่ยนะครับทุกจังหวัดฝั่งรับมรสุมไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดตากนะครับเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์กระบี่ตรังลงไปทางภาคใต้โดนหมดแน่นอนนะครับฝั่งรับมรสุมที่ติดกับทะเลอันดามันเนาะถ้ามันมาตามนี้จริงๆเตรียมรับมือกันให้ดีโดยเฉพาะคืนวันที่ ยี่สิบแปด นะครับย้ำครับว่าคืนวันที่ ยี่สิบแปด หนักหน่วงแน่นอนนะครับถ้ามันมาแบบนี้ทีนี้ไปดูกันต่อนะครับไปดูกันต่อดูคร่าวๆพอเป็นแนวทางเผื่อว่าจะวางแผนกันได้ถูกนั่นเองนะครับประมาณสักตีสี่เนี่ยนะครับจะเข้ามาที่ประเทศไทยกันหลายจังหวัดกันเลยทีเดียวนะครับกลายเป็นพื้นที่สีแดงได้แก่ทางบึงกาฬนะครับนครพนมมุกดาหารสกลนครแล้วก็อำนาจเจริญรวมถึงยโสธรตอนบนเนี่ยนะครับเตรียมรับกันให้ดีกันด้วยนะครับค่ำคืนวันที่ ยี่สิบแปด จนถึงเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับอันนี้คือเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะหกโมงวันที่ ยี่สิบเก้า หกโมงเช้าซึ่งถ้ามาแบบนี้เนี่ยนะครับหางพายุจะกระเด็นมาถึงหนองคายอุดรธานีหนองบัวลำพูจังหวัดเลยกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับอุบลราชธานียังไงก็โดนนะครับแถบนี้โดนหมดแน่นอนนะครับและที่น่าห่วงก็จะเป็นทางจันทบุรีตราดระยองนะครับแล้วก็ฝั่งรับมรสุมทางภาคใต้แล้วก็กาญจนบุรีเพชรบุรีราชบุรีแถบนี้เตรียมรับมือกันด้วยนะครับถ้ามันมาจริงๆเนี่ยน่าห่วงแน่นอนครับ หลังจากนั้นนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า เจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงนะครับทุกท่านจะเห็นว่ามันจะเคลื่อนตัวขึ้นไปข้างบนมากขึ้นนะครับนี่เลยนะครับบึงกาฬเนี่ยนะครับนครพนมสกลนครอุดรธานีหนองคายเลยหนองบัวลำพูขอนแก่นสารคามกาฬสินธุ์มุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญร้อยเอ็ดอุบลราชธานีแถบนี้เนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องเตรียมรับมือกันให้ดีนะครับอันนี้วันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ประมาณสักห้าโมงเช้าแล้วนะแล้วถ้าเป็นแบบนี้หางพายุจะเริ่มกระเด็นมาแล้วแหละนะครับตั้งแต่ก่อนเที่ยงเนาะมันจะกระเด็นหลุดมาถึงภาคเหนือที่จังหวัดน่านนะครับแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกแถบนี้ก็ต้องเตรียมรับกันด้วยหางพายุยังไงก็มาแน่นอนครับและถ้าไปดูช่วงเที่ยงนะครับช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเนี่ยนะครับบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามจะเห็นว่ามันจะเคลื่อนตัวออกจากประเทศไทยไปนิดนึงนะครับขึ้นไปทางข้างบนเนาะไปโดนที่ประเทศลาวนะครับดังนั้นบึงกาฬนะครับจึงน่าห่วงหนองคายก็น่าห่วงนะครับสองจังหวัดนี้จะกลายเป็นพื้นที่สีแดงที่อยู่ติดกับพายุมากที่สุดในช่วงประมาณบ่ายสามวันจันทร์แต่ว่าทางนี้เนี่ยนะครับหางพายุก็จะหลุดมาถึงจังหวัดเลยนะครับหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมแล้วก็ไปทางจังหวัดน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับแถบนี้ได้แน่นอนนะครับพะเยาเชียงรายรวมถึงจังหวัดลำปางแถบนี้จะได้หมดกันเลยทีเดียวและช่วงนี้เองเนี่ยนะครับพายุนะครับจะดึงความชื้นไปจากทะเลทำให้ระยองนะครับจันทบุรีตราดแถบนี้เตรียมรับมือกันให้ดีดีไม่ดีถ้ามันรุนแรงมากเนี่ยนะครับมันจะดึงขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับความชื้นมันจะถูกดึงมาแบบนี้จะทำให้ทางภาคอีสานตอนล่างจะได้รับอิทธิพลที่มาจากทะเลอ่าวไทยกันด้วยนั่นเองนะครับทำให้ระยองฉะเชิงเทราสระแก้วปราจีนบุรีรัมย์โคราชสุรินทร์ศรีสะเกษร้อยเอ็ดยโสธรสารคาม ชัยภูมิสุโขทัยขอนแก่นโอ้โหไปฮอดสุโขทัยซะงั้นนะครับอุบลราชธานีอำนาจเจริญมุกดาหารแถบนี้ยังไงก็โดนหมดนะครับเพราะว่ามันจะขึ้นไปแบบนี้นะครับมันจะดึงความชื้นขึ้นไปแบบนี้ตามทิศทางของลูกศรที่แอดมินขีดให้หรือทุกท่านลองดูจากโมเดลก็ได้นะครับมันเห็นตัวขีดขีดสีขาวเนี่ยนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้จริงๆนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะครับภาคใต้จะโดนหนักในช่วงนี้รวมถึงเพชรบุรีราชบุรีกาญจนบุรีแถบนี้ยังไงก็โดนแน่นอนนะครับแต่ก็อย่างที่ได้บอกไว้นะครับว่าต้องติดตามการอัปเดตใกล้ๆวันกันอีกครั้งและที่นี้เนี่ยนะครับตามโมเดลจะเห็นว่าช่วงค่ำเนี่ยนะครับช่วงค่ำจะไปถึงภาคเหนือแล้วนะครับภาคเหนือมาหลุดมาถึงนี่แล้วเนาะเข้ามาที่ภาคเหนือแล้วนะครับก็คือจังหวัดน่านนะครับพะเยาลำปางแพร่ลำพูนสุโขทัยตากอุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเชียงรายแถบนี้พูดง่ายๆว่าภาคเหนือเตรียมรับมือกันให้ดีนะครับช่วงค่ำคืนของวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า นั่นเองครับและที่สำคัญถ้าเกิดว่าพายุมันมาแบบนี้จริงๆเนี่ยนะครับมันจะทิ้งร่องความกดอากาศต่ำทิ้งไว้นะครับหย่อมความกดอากาศต่ำมันจะทิ้งเอาไว้ทำให้ทางภาคเหนือจะมีฝนตกต่อเนื่องนานกันอีกหลายวันจนกระทั่งวันที่ สามสิบเนี่ยนะครับวันที่ สามสิบ ก็ยังตกอยู่เลยนะครับนี่เห็นภาพชัดเจนนะครับแล้วภาคตะวันออกก็ยังตกเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันดึงความชื้นเข้าไปเนาะผ่านทางทะเลทำให้จันทบุรีตราดเนี่ยนะครับระยองสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีแถบนี้ต้องเตรียมรับมือกันให้ดีด้วยนะครับอย่างไรฝากทุกท่านติดตามการอัปเดตแบบสดใหม่ทุกวันทุกเช้าทุกเย็นได้เลยนะครับแอดมินจะพยายามลงทั้งเช้าทั้งเย็นให้ถ้าเกิดว่ามีเวลานะครับจะพยายามอัปเดตให้ทุกท่านได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวครับ
จุดจูพยากรณ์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 